ถามคุณโทนี่นิดเดียวได้ไหมฮะผมสงสัยเรื่องนี้มานานแล้วปีนี้เราจะเกิดวิกฤตเงินเฟ้อไหมครับเพราะว่ามีคนพูดกัน
เออ
เงินเฟ้อเนี่ยเกิดแน่
เยอะมาก ครับ
เงินเฟ้อนี่เกิดแน่ แล้วมันเงินเฟ้อเนี่ย มันดันไปเกิดจาก เป็น cost push คือ สินค้าราคาแพง ค่าน้ำมันราคาแพงนะครับ พวกนี้มันจะมันเป็นเงินเฟ้อเกิดจากพวกนี้มากกว่า ซึ่งมันอันตราย
อืม
นะแล้วยิ่งปล่อยสินค้าขึ้นราคาอย่างนี้ ก็ยิ่งเป็นตัวเร่งเงินเฟ้ออีกนะครับนั้นก็ ปกติเนี่ยรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ย เขาจะต้องทำหน้าที่คุมเงินเฟ้อ โดยตรง กับร่วมกับแบงก์ชาติกับสภาพัฒน์
อืมครับโอ้
ที่ที่ผมกลัวคือว่าพอบอก cost push แล้ว สิ่งที่ตามมาก็คือเดี๋ยวทางแบงก์ชาติบอกว่าอ้าวงั้นถ้าเงินเฟ้อขึ้นอัตราดอกเบี้ย
ที่ดอกเบี้ย
นั่นไปกันใหญ่เลยนี่
มันจะยิ่งซ้ำเติมไปหนักขึ้นไปอีกไหมครับ
นั่น
คือมันของคู่กันครับถ้าเงินเฟ้อต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ย
ตาย
มันของคู่กันมันจะตามมาแล้วโลกทั้งโลกนะครับ
ตาย
จะเกิดปัญหาเดียวกันครับและของเราจะหนักกว่า เพราะเราฐานเราเปราะแปะ ฐานคนอื่นเขาแข็ง เงินจะเฟ้อดอกเบี้ยจะขึ้นอันนี้เป็นเรื่องที่ เจอแน่ครับปีนี้ เจอแน่หลังจากหกห้าไอ้หลังจากไอ้ครึ่งปีแรก พอโอมิครอนมาช่วยแล้วเอ้ย เบาแล้วเว้ยไอ้โควิดเบาแล้ว ก็มาเจอปัญหาเศรษฐกิจซึ่งเปิดแล้วก็จริงแต่เปิดแบบ พัง พังแล้ว
อืม
เปราะบางแล้วเปิดในยามเปราะบาง
อืม อืม
วันนี้ถ้าผมเป็นนายกนะ
ครับ ต่อไปเชิญครับ
ผมจะรีบเปิดเรื่องท่องเที่ยวเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย
ครับ
มันไม่มีตัวอื่นที่ได้ควิกวินเหมือนท่องเที่ยว
อืม
ถ้าไม่เปิดตรงนี้เนี่ยนายกเศรษฐกิจจะไม่ไม่เห็นแสงสว่าง